สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together
วันนี้เสนอตอนพิเศษ สรุป 4 ไบต์จากรายการ Tech a Bite EP 5 ป่วยแล้วไม่ไปไหน หาหมอทางไกลใกล้กว่าที่คิด เคยไหมคะเมื่อเวลาที่เราปวดหัวแต่ว่า search ปุ๊บกลับกลายเป็นเนื้องอกในสมอง เคยหรือเปล่าคะที่เวลาเจอผื่นแปลกๆ พิมพ์หายาแก้คันแต่เจอว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง หรือว่าเคยหรือเปล่าคะที่เมื่อเวลาเป็นไข้ไอเจ็บคอ เราก็เริ่ม search หาอาการโควิดสายพันธุ์ใหม่ล่าสุด ในวันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในแทบทุกมิติในชีวิตประจำวันของหลายๆคนนะคะ จึงเป็นเรื่องไม่ยากที่เรื่องเหล่านี้จะกลายเป็นประสบการณ์ร่วมของหลายคน ที่ใช้เครื่องมือค้นหาคลังความรู้บนโลกออนไลน์ อย่าง Search Engine ต่างๆ ในการช่วยหาคำตอบให้กับชีวิตในแง่มุมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่สุขภาพของตน โดยอาจมองข้ามหรือยังไม่แน่ใจกับอีกทางเลือกหนึ่งที่เทคโนโลยีก็เอื้อให้เกิดขึ้นเช่นกันค่ะ อย่างเทคโนโลยีด้านสุขภาพหรือ Health Tech ที่ทำให้เกิดทางเลือกการปรึกษาหรือการรักษาในแบบทางไกล หรือที่เรียกว่า Telemedicine เกิดขึ้น ในรายการ Tech a Bite Tech นิดๆ ขนาดพอดีคำจาก True Digital Group รายการที่จะนำคุณอัปเดตเทรนด์นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ เพื่อมาปลดล็อกทุกความเป็นไปได้ให้กับโลกใบนี้ ที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา เราชวนคุณหมอพิรยาธำรงธีรกุล Head of Medical Affairs และคุณยศวีนิรันดร์วิชยะ Head of True Health Solutions Integrated Digital Health จาก True Digital Group มาเจาะลึกถึงเรื่องราวความน่าสนใจ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มเพื่อสุขภาพที่กำลังเป็นที่จับตามองจากหลายๆฝ่ายค่ะ ไม่ว่าจะจากผู้ใช้งาน บุคลากรทางการแพทย์ หรือภาคธุรกิจ โดยเราได้สรุปออกมาเป็นสิ่งน่ารู้พอดีคำ 4 คำดังนี้ค่ะ ใบที่ 1 ไม่ต้องรอป่วย หมอก็ช่วยคุณได้ เช่นเดียวกับการหาหมอนะคะ คนส่วนใหญ่มักนึกถึงการเข้ารับการปรึกษากับแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเทคโนโลยี Telemedicine นั้นมีส่วนช่วยสำคัญในการทำให้คนทั่วไปสามารถรักษาสุขภาพได้อย่างถูกต้องกับผู้เชี่ยวชาญ โดยไม่ต้องรอให้เกิดการเจ็บป่วย และยังลดข้อกังวลเกี่ยวกับการเดินทาง สถานที่รักษาพยาบาล เวลาและการเสียโอกาสอื่นๆ เช่นเวลาที่อาจหายไปจากการทำงานในการมาพบแพทย์เป็นต้นค่ะ โดยคุณหมอพิริยาได้แนะนำนะคะว่าการปรึกษาแพทย์ในแอปพลิเคชัน Telemedicine นั้น สามารถทำได้ตั้งแต่การปรึกษาเรื่องข้อกังวลในชีวิตประจำวัน เช่นการปวดเมื่อย อาหารการกิน ไปจนถึงการแนะนำความเข้าใจที่อาจคลาดเคลื่อนด้านสุขภาพต่างๆ ไปจนถึงการจัดการความเครียดและปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆ และด้วยรูปแบบของการปรึกษาที่ไม่จำเป็นต้องเดินทาง จึงทำให้ผู้เข้ารับการปรึกษาสามารถเลือกปรึกษาได้ในเวลาและสถานที่ที่สะดวกต่อตนเองค่ะ ใบที่ 2 เติมยาขาประจำไม่ต้องจ้ำมาถึงโรงพยาบาล อีกหนึ่งประโยชน์สำหรับ Telemedicine ที่มีผลอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะระหว่างสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากจะเป็นเรื่องของการรับมือจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามาด้วยโรคดังกล่าวแล้ว ยังรวมไปถึงผู้ที่มีอาการป่วยเรื้อรังที่จำเป็นต้องเข้ามาติดตามอาการ หรือรับยารักษาเป็นประจำ ที่อาจเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อกับผู้ป่วยค่ะ หรือแม้แต่ในสถานการณ์ปกติที่ผู้ป่วยในหลายพื้นที่อาจไม่สามารถเข้าถึงสถานพยาบาลที่ให้การรักษาได้อย่างสะดวกเป็นประจำ การรักษากับแพทย์ผ่าน Telemedicine ในลักษณะการติดตามอาการ จึงช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถได้รับการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น หรือความลำบากในการเดินทางอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ Telemedicine ก็อาจยังไม่สามารถเป็นคำตอบที่ทดแทนได้ในทุกกรณีนะคะ โดยเฉพาะกรณีฉุกเฉิน เช่นอุบัติเหตุหรือโรคอุบัติเฉียบพลัน การนำตัวผู้ป่วยให้ถึงมือแพทย์ที่สถานพยาบาล ยังคงเป็นเรื่องจำเป็นเช่นเดิมค่ะ ใบที่ 3 หมอว่ายังไงกินยาอะไร เมื่อไหร่ ไม่ต้องจำเอง หนึ่งในประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจพบเจอหลังเข้าพบแพทย์ คือจำคำแนะนำของหมอไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เช่นวิธีการรับประทานยา การดูแลรักษาตัว หรือลักษณะของโรคที่ได้รับการวินิจฉัย โดยแอปพลิเคชัน Telemedicine จะช่วยในการเก็บข้อมูลคำวินิจฉัย บันทึกอาการ วิธีปฏิบัติตัว รวมไปถึงรายการยาที่สั่งจ่าย ทำให้นอกจากผู้ป่วยจะสามารถย้อนกลับมาดูข้อมูลต่างๆของตัวเองได้แล้ว ยังมีประโยชน์ในอนาคต หากผู้ป่วยต้องการนำประวัติการรักษาจากแอปพลิเคชันไปรักษาต่อกับแพทย์อื่นๆ ผู้ป่วยก็จะสามารถนำประวัติการใช้ยา และการวินิจฉัยไปอ้างอิงเพื่อรักษาต่อได้โดยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกด้วยค่ะ ใบที่ 4 ลองครั้งแรกแล้วสบายใจ ครั้งที่ 2 ที่ 3 ก็ตามมา คุณยศวีกล่าวนะคะว่าจากพฤติกรรมผู้ใช้ Telemedicine ในสหรัฐอเมริกา พบว่าภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีผู้หันมาใช้บริการ Telemedicine ต่างๆ เพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัว และมีการคาดการณ์นะคะว่าแม้วิกฤตจะซาตัวลง และอาจทำให้คนเลือกใช้ Telemedicine ลดลง แต่ก็จะไม่ลดลงไปเท่ากับก่อนหน้าช่วงการระบาด โดย Telemedicine จะไม่เข้ามาแทนที่การรักษาตามปกติ แต่จะเข้ามาเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาแทนค่ะ ทั้งนี้นะคะ เทรนด์การรักษา Telemedicine ของไทยอาจมีไม่มากเท่าของตะวันตก แต่หลังโควิดทำให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น รวมถึงมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการใช้งานเครื่องมือ Health Tech มากขึ้น เช่นเครื่องวัดออกซิเจน หรือแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องต่างๆ เช่นหมอพร้อมเป็นต้น ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการเติบโตของตลาด Telemedicine ในไทย ซึ่งในปัจจุบันเริ่มเห็นผู้เล่นรายใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะคะ แสดงถึงศักยภาพในตลาดไทย ในขณะที่ผู้เล่นในไทยก็ชูจุดเด่นต่างๆ เข้ามาแข่งขันเช่นกัน นอกจากนี้ความท้าทายต่างๆ ไม่ว่าจะจากระเบียบข้อบังคับ การสร้างเครือข่ายแพทย์และผู้ให้บริการด้านสุขภาพ และทัศนคติต่อ Telemedicine ของผู้ใช้งานก็กำลังเป็นไปในทางบวก โดยมักพบว่าหลังการทดลองใช้งานครั้งแรก ผู้ใช้งานมักกลับมาใช้งานอีก โดยไม่ได้เป็นเพียงการติดตามอาการจากครั้งแรกนะคะ แต่เป็นการปรึกษาข้อกังวลในด้านอื่นๆต่อไปด้วย ทั้งนี้หากสนใจคุณสามารถทดลองประสบการณ์ปรึกษาด้านสุขภาพได้ที่แอปพลิเคชันหมอดี หมอประจำบ้านในมือคุณ กับแพทย์จากโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศกว่า 500 ท่านใน 20 สาขาเชี่ยวชาญเฉพาะ ดูแลสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ซึ่งสำหรับแฟนรายการ Tech-a-Bite สามารถใช้โค้ด TechABite TECHABITE รับการปรึกษาได้ฟรี 1 ครั้ง ไม่จำกัดสาขาการปรึกษา ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2565 จำนวน 100 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอดีได้แล้ววันนี้ใน App Store Play Store และ Huawei App Gallery ค่ะ สามารถติดตามรายการ Tech-a-Bite ครั้งต่อไปได้ในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 เวลา 18 น.ถึง 18:30 น.บนหน้า Facebook True Digital Group และสามารถติดตามสรุปประเด็นสำคัญจากรายการ Tech-a-Bite ในครั้งต่อๆไปได้ที่นี่ Tech by True Digital ค่ะ
พบกับ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ